ปิดทองขอพรนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อ
ไม่ไปแล้ว
ไปยะคอยเนี่ยยะมา
มัคคุเทศก์จิ๋วนี้ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากอะไรบ้างครับตอนนี้
องค์การบริหารส่วนตำบลบางกระบือ ท่านนายกสมเกียรติแก้วเก่งและพร้อมด้วยครูบาอาจารย์ตามโรงเรียนในเขตปกครองนะแล้วก็ผู้ปกครองให้ความสนับสนุนให้บุตรลูกหลานเนี่ยมาฝึกเป็นมัคคุเทศก์จิ๋วเพื่อแนะนำเรื่องการท่องเที่ยวในเขตตำบลบางกระบือมีวัดโบสถ์เป็นต้นแนะนำเรื่องว่าหลวงปู่โตเป็นอย่างไรหลวงพ่อเหลือเป็นอย่างไรแล้วก็วัดกลางมีพ่อนรสิงห์แล้วก็วัดมหิงสาโบสถ์เก่าแก่และวัดเชียงท่า เพื่อให้เด็กนี่กล้าแสดงออก
รับส่วนบุญ
จะได้เป็นผู้นำในต่อไปแล้วก็วันหยุดปิดเทอมจะได้ไม่ต้องไปวิ่งเล่นมี
ส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำในครั้งนี้
ความ ฝึกทักษะ
นำข่าวสารไปอ้างไปให้ใครเราก็ไม่ได้มี
และสร้างรายได้ให้แก่เป็นทุนการศึกษา
เพราะฉะนั้นถ้าโยมเอ่ยชื่อเอ่ยนาม
และโครงการนี้ที่ฝึกมานี่นะ
เพราะฉะนั้นผู้จะประสิทธิ์
ไม่มีการเรียกร้องทั้งหลายทั้งปวงเด็กมาพูดให้ฟรีบรรยายให้ฟรีคนไหนที่มาท่องเที่ยววัดต้องการมัคคุเทศก์จิ๋วเป็นส่วนตัวได้เขาจะพาบรรยายให้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วก็ไม่มีการเรียกร้องเงินทุกอย่างฟรีหมดแต่ถ้าคนที่มาร่วมงานมีจิตใจให้ก็รับได้เพื่อเป็นทุนการศึกษาและทางวัดก็สนับสนุนเรื่องการเสื้อผ้าและเรื่องการว่าเมื่อจบจากการที่ว่าต้องไปศึกษาเราเรียนทางวัดก็จะให้ทุนคนละ ประมาณคนละ 1,000 บาทที่จะให้คนที่เป็นมัคคุเทศก์นะหรือว่ามาช่วยเหลือทางวัดแต่ทุกคนก็ช่วยเหลือด้วยดีมาตลอดนะนี่เป็นโครงการของทางวัดด้วยทางอบต.ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลและก็
สวัสดีค่ะหนูเป็นมัคคุเทศก์ประจำวัดโบสถ์
ครูบาอาจารย์ตามโรงเรียนต่างที่ส่งมาและก็พ่อแม่ด้วยนะ
จะให้หนูพาไปไหว้พระและบอกความสำคัญไหมคะ
ขอเจริญพร
ของวัดโบสถ์
เชิญเลยค่ะถ้างั้นนะ
ค่ะ
เริ่มมา
ก็จะไปไหว้หลวงปู่โตนะคะ ค่ะ
ค่ะ ถ้าหลวงปู่โตนี่เขาสร้างขึ้นนี่มีอะไรที่มันไม่ สำคัญยังไงคะทางเนี้ยคือมีอะไร
อันนี้เป็น หลวงปู่โตองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะสูง
ค่ะ
28 เมตร หน้าตักกว้าง 12 เมตร เป็นปางเทศนาธรรมค่ะ
ค่ะ
สร้างเมื่อวันเข้าพรรษาปี 2549 ค่ะ
นะเลยครับหยิบได้หยิบดูได้เลยกระดาษนะครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ใช้เวลาในการสร้าง 10 เดือนค่ะงบประมาณ 20 ล้าน ค่ะ ใครได้กราบได้ไหว้จะเกิดสิริมงคล
อะไรส่งเจ้าหน้าที่เราไปดูแลหน่อยสิ อิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจโต
หนูคือมัคคุเทศก์น้อยประจำวัดโบสถ์หนูชื่อเด็กหญิงวิริวันสวยเอี่ยมชื่อเล่นชื่อว่าต้าเรียนอยู่โรงเรียนวัดปากคาค่ะ
สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยถา
เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มณิโชติระโส
หนูชื่อเด็กหญิงจันทิมามั่นคง
ยะถาสัพพิติโย
อยู่โรงเรียนวัดท้ายเกาะ ค่ะ
วัชันตุสัพพโรโควินัสตุ
ชั้นป .2 ค่ะ
น้องพูดต่อ
ชื่อเล่นชื่อฝุ่นค่ะ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีพายุโกภวะ
โครงการมัคคุเทศก์นี้คือปลัดเป็นคนจัดขึ้นมาค่ะ
อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ
อืม ปลัดอะไรฮะ ปลัดอบต
อายุวันโนสุขัง
ปลัดอบต.บางกระบือค่ะ
อืม
ภาลังพระอัตรตาสุขิตาวิรุณ
สร้างโครงการมัคคุเทศก์ขึ้นมาเพื่ออะไรฮะ
ก็เพื่อให้เด็กๆได้กล้าแสดงออกค่ะแล้ว
หาพุทธศาสเน อาโรคาสุขิตาโหหิสหัสเมหิยาติภิเตอัตรตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน
ให้นักท่องเที่ยวได้รู้ว่า วัดโบสถ์นี้มีความสำคัญเป็นมายังไงค่ะแล้วก็ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ใดบ้างค่ะ
อาโรคาสุขิตาโหทาสหัสสัมเมหิยาติภิ
แล้วเราอยากจะแนะนำอะไรนักท่องเที่ยวบ้าง
ภวัตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพ
ถ้ามาถึงแล้ว
ก็
เทวตา
วัดโบสถ์นะคะจะเป็นวัดสมัยอยุธยา
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
เดิมมีชื่อว่าวัดสร้อยนางหงส์ตั้งอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตพื้นที่อบต.
สัทธาโสที ภาวันตุเต
บางกระบือ หมู่ 1 อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ พอเสร็จจากนี้เราก็จะไปกราบไหว้หลวงพ่อเหลือค่ะ
อืม
นี่นะคะ หลวงพ่อเหลือค่ะ จะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ศิลาทรายค่ะ สมัยอยุธยาตอนต้นค่ะ สูง
นะครับ
1 เมตร
หยิบใบเฟิร์นตัวกระดาษตะกร้าไปดูได้นะเผื่อมีโอกาสมานะครับที่วันวิสาขบูชา
10 เซนติเมตรค่ะ กว้าง 80 เซนติเมตรค่ะเดิมประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ค่ะ
เวลาบ่าย 4 โมงนะครับมาร่วมพิธีเททองหล่อพระประจำวันเกิด 9 องค์เลยนะครับ
ใค รได้กราบได้ไหว้ จะเกิดสิริมงคลมีเงินมีทองเหลือใช้เหลือจ่ายร่ำรวยค่ะ
พระประจำวันเกิด 8 องค์อีก 1 องค์เป็นพระประธานในสถานที่ของศูนย์ปฏิบัติธรรม
ทำไมถึงเหลือชื่อหลวงพ่อเหลือล่ะ
อ๋อ มีวันหนึ่ง มีโจรเข้ามาขโมยพระในโบสถ์ใช่ไหมคะ หลวงพ่อเหลือก็อยู่ในโบสถ์ด้วย แ
อืมอืมพูดไป
พูด
ต่ว่า โจรตัดเศียรพระทุกรูปไปใช่ไหมคะ แล้วก็ขโมยไปแต่หลวงพ่อเหลือเนี่ยเหลือแล้วก็ไม่โดนตัดเศียรไปด้วยค่ะ
อืมชาวบ้านเลยเรียกหลวงพ่อเหลือ
ค่ะ
โอเค นี่เพิ่งมาครั้งแรกด้วยครับเนี่ย
อ๋อมาครั้งที่สองแล้วครับผมมาครั้งที่สองแล้วครับก็บ้านอยู่แถวปทุมเนี่ยครับผม
ครั้งที่สอง อืม
ครับผมมาประจำสะดวก
เจอมัคคุเทศก์จิ๋วแนะนำสถานท่องเที่ยวเราคิดยังไงกับโครงการอย่างนี้ครับ
อ๋อก็ดีฮะเพื่อฝึกทักษะให้เด็ก มีความขยันแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่มาเล่นเกเรนะครับผมแล้วก็ได้เป็นความรู้กับตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ให้ความรู้กับแขกนะครับก็ดีครับนะฮะ
เป็นความสามารถของเด็กด้วยนะคะ เขาก็จะ อธิบายได้ถี่ถ้วนนะคะ แล้วก็มีความรู้รอบตัวของเขาด้วย
อยากให้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยถ้ามีโครงการอย่างนี้ขึ้นมาทั้งหมดน่าจะดีไหมครับ
ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะ น่าสนับสนุนค่ะ เด็กพวกนี้เขาจะเก่งค่ะ เก่งในการที่มีความคิด ที่แตกต่างออกไปจากเด็ก ที่เล่นทั่วไปนะคะ